สวัสดีกันอีกรอบครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่กับทีมไม้ล้อมนะครับตอนนี้มีไม้ประดู่นะครับ ประมาณห้าร้อยต้นนะครับตอนนี้ผมกำลังล้อมให้กับลูกค้าที่เอาไปลงที่จังหวัดอุดรนะครับประมาณหนึ่งร้อยต้น ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ไว้ว่าใครต้องการไม้ประดู่นะครับปลูกวันเดียวโตนะครับไม่ต้องไปเลี้ยง สิบยี่สิบ ปีวันเดียวโตเลยให้รีบตัดสินใจนะครับแล้วมาดูหน้างานก่อนก็ได้ชี้เอาจิ้มเอาเนื่องจากว่าทีมงานเราทำงานอยู่ที่นี่ประมาณสิบห้าวันไม่เกินนี้นะครับเพราะวันนี้ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าแค่ประมาณสองชั่วโมงเขาได้ไปแล้วเจ็ดต้น เร็วกว่าที่ผมคาดเอาไว้นะผมคิดว่าวันหนึ่งคงไม่เกินห้าต้นที่ไหนได้ แค่สองชั่วโมงล่อไปเจ็ดต้นแล้วคงจะต้องเกินกำหนดแน่ๆไม่ถึงสิบห้าวันแน่นอนดังนั้นใครที่ต้องการไม้ล้อมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานนะครับผม นี่เลย นี่ครับ เป็นทีมงานมืออาชีพที่ รับงานกับผมทางจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทางร้อยเอ็ดนะครับได้มาร่วมงานกันต่อเนื่องนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่เป็นไม้ ประดู่นะปลูกไปแล้วยี่สิบกว่าปีนะครับเราเอาไปปลูกที่บ้านท่านเพียงแค่หนึ่งวันท่านก็สามารถได้ต้นไม้ที่สูงใหญ่นะครับตามที่ท่านต้องการคือสามารถมาชี้ได้เลย ตรงไหนที่ ลูกค้าผมได้ฉีดสเปรย์ไว้แล้วนะครับเขาได้จองไว้แล้วหนึ่งร้อยหนึ่งต้นนะครับซื้อหนึ่งร้อยต้นแถมหนึ่งต้นนะครับนี่ ให้แกไปเขาพ่นสีไปแล้วส่วนใครนะครับต้องการที่จะล้อมไม้ด่วนนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนะครับตรงนี้มันเข้าออกสะดวกให้รีบมาดูไม้แล้วก็ทำการชี้นะครับชี้ต้นไว้เลยนะครับ ราคานั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตามจำนวนนะครับจะเริ่มต้นที่ต้นละ สองพัน บาทนะครับเริ่มต้น สองพัน บาท ตอนนี้ให้ สองพัน บาทนะครับใครจำนวนนะจำนวนนะ ต้นหนึ่งก็อาจจะ สองพันห้าร้อย สามพัน แล้วแต่หรือแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดถ้าเป็นไซส์นี้นะครับก็อยู่ประมาณ หน้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามสี่พัน นะครับถ้าเอาน้อยนะแต่ถ้าเหมาเยอะเหมือนลูกค้าผมเจ้านี้ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับค่าขุดล้อมก็วัดไปตาม นิ้วนะครับราคาค่าล้อมก็จะไม่แพงนะครับไม่แพงเหมือนกับเราซื้อต้นสองต้นที่นี่อาจจะตีเหมาให้กับทีมช่างได้เลยนะครับ นี่ มีเยอะนะครับ นี่ ส่วนต้นตัวนี้นะครับผมก็จะล้อมไปไว้ที่ ร้านนะครับ สวยมากครับตัวนี้ต้นมหาดนะครับมหาดดำมหาดถ้ามันอยู่ในป่าทึบเนี่ยต้นจะเป็นสีดำนะครับสวยฟอร์มดีมากครับฟอร์มน่ากลัวมาก นี่ ขุดล้อมเราก็เก็บรากไว้เดี๋ยวก็จะตัดท่อนปลายลงมาเอาไปทำฟืนต่อนะครับ ก็ส่วนที่เป็นไม้ ส่วนยอดนะผมก็จะไปขายที่โรงงานโรงโรงงานไม้สับนะครับ ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจไม้ล้อมหรือเป็นพ่อค้านะครับมาคุยกันได้ครับราคาคุยกันได้เดี๋ยวทีมงานล้อมจะจัดการให้นะครับท่านมาชี้ชี้ชี้เป้าไว้ท่านก็มารับเองนะครับหรือจะให้ทางทีมงาน ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับมีการขนย้ายว่าจ้างขนย้ายก็มีนะครับดังนั้นให้รีบตัดสินใจตอนนี้มีเวลาอยู่ประมาณสิบห้าวันนะครับผมกำหนดการเช่าพื้นที่ไว้เช่าบ้านบ้านพักไว้สิบห้าวันนะครับถ้ามีงานต่อเนื่องก็จะให้ทีมงานอยู่ต่อเพื่อรับงานของท่านต่อไปตรงนี้จะเหลืออยู่ประมาณหลังจากลูกค้าไปแล้วหนึ่งร้อยต้นนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยต้นประมาณนี้นะครับก็ให้ท่านสามารถมาเลือกได้ท่านลูกค้าผมเขาชี้ชี้ไปเขาไม่ได้ดูหรอกว่ามันเยอะนะครับมันเยอะท่านต้องการต้นไหนก็มาฉีดสเปรย์ทิ้งไว้เป็นสีอื่นนะขอเป็นสีเหลืองสีดำอะไรมาเนี่ยเพราะว่าสีแดงท่านได้ฉีดเอาไว้แล้วได้จองไว้แล้วใครจะเอาอะไรก็ให้รีบมาที่ทางเข้าสวนสะออนนะครับเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์หรือโทรเข้ามาผมได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ติดต่อเข้ามานะครับสั่งแบบไหนไซส์ไหนต้องการถ้าท่านไม่มาเองนะครับอยากจะสั่งผมไว้ผมก็จะดูให้และวัดขนาดให้แล้วก็ว่าราคาโอนตังกันได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงผมมีตัวตนนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับก็จะมีไม้ล้อมทาง จังหวัดสุรินทร์อีกอำเภอรัตนะนะครับเพื่อเข้าไปล้อมไม้มั่งมีให้กับลูกค้าต่ออีกร้อยกว่าต้นต้นพยอมอีกนะครับแล้วก็ต้นพยุงอีก งานก็จะกลับไปทางนู้นนะครับส่วนใครที่ต้องการด่วนนะครับต้องการแบบไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่ต้องการให้ทีมงานล้อมวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบนะค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงให้ติดต่อมาด่วนนะครับผมเบอร์ที่ผมให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จากลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาตัวล่างมันขาดก่อน ตัวแรกออกก่อนตัวล่างออกก่อนเนาะ